ภัยแล้ง น้ำท่วม ปัจจุบันประเทศไทยในหลายพื้นที่ต้องพบกับปัญหาขาดแคลนน้ำ ภัยแล้ง และน้ำท่วมในบางช่วงเวลา โดยมีหนึ่งในสายน้ำที่เป็นคอขวดของปัญหาหนักแทบทุกปี แม่น้ำปิง ปัจจุบัน แม่น้ำปิงมีสภาพตื้นเขิน มีปัญหาตะกอนทรายเกาะแก่งในลำน้ำ ทำให้ร่องน้ำเปลี่ยนทิศทาง เกษตรกรสูบน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรไม่ได้ตามระยะเวลาที่ต้องการ โรงสูบน้ำของการประปาส่วนภูมิภาค การประปาของเทศบาลและท้องถิ่น เจอปัญหาการสูบน้ำเพื่อผลิตน้ำประปาสำหรับชุมชนเมือง เพราะระดับน้ำในแม่น้ำปิงต่ำมาก เนื่องจากการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพล อยู่ในเกณฑ์น้อยในแต่ละวัน สาเหตุจากปริมาณน้ำในอ่างที่อยู่ในเกณฑ์น้อย โครงการแห่งความหวัง อาคารบังคับน้ำในแม่น้ำปิงท้ายเขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งในโครงการที่ได้รับความต้องการจากทั้งภาคประชาชน ภาครัฐ ภาคการเกษตร ภาคประชาสังคม ภาคอุตสาหกรรม หอการค้า คณะกรรมการภาครัฐ และเอกชน โดยต่างต้องการให้มีการศึกษา และก่อสร้างอาคารบังคับน้ำในลำน้ำปิง ในบริเวณที่เหมาะสม เพื่อยกระดับน้ำให้สูงขึ้นเล็กน้อย นั่นก็เพราะจะช่วยให้ชะลอน้ำไว้ เพื่อยืดระยะเวลาการสูบน้ำ ส่งให้กับพื้นที่ต่างๆได้อย่างทั่วถึง ทั้งการอุปโภคบริโภค การเกษตร การประมง และส่งเสริมการท่องเที่ยว หากโครงการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำดังกล่าว สามารถดำเนินการได้จนแล้วเสร็จ จะสร้างประโยชน์แก่ราษฎรในพื้นที่ได้เป็นอย่างมาก
ครับสำหรับโครงการอาคารอัดน้ำคลองกฐิน เป็นโครงการที่มีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกร ก็คือให้มีน้ำอย่างทั่วถึงและก็เป็นธรรมนะครับ
สำหรับอาคารบังคับน้ำในแม่น้ำปิงท้ายเขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก กำแพงเพชร และนครสวรรค์นั้น ทางกรมชลประทานได้เดินหน้าโครงการศึกษาความเหมาะสมและวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม มีการรับฟังความเห็นจากผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำประปา กลุ่มเกษตรกร กลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชัง และประชาชน บริเวณพื้นที่ศึกษาโครงการอาคารบังคับน้ำในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงผลกระทบจากฝุ่นต่างๆ หากเริ่มก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อย ส่วนบ้านเรือนใดที่มีส่วนติดกับพิกัดที่จะก่อสร้างอาคาร ก็จะมีการดูแลจ่ายค่าทดแทน ค่าผลอาสินอย่างเป็นธรรม รวมถึงงบประมาณที่ดิน ค่าชดเชย ตอบแทน จะมาควบคู่ก่อนการก่อสร้าง แก่ผู้ที่ต้องได้รับผลกระทบอย่างเป็นธรรมเช่นกัน โดยชาวบ้านในพื้นที่รอบเขตก่อสร้าง ที่ทางกรมชลประทานได้เข้าไปประชาสัมพันธ์ ต่างเข้าใจ เพราะมองว่านี่คือแผนระยะยาวเพื่อแก้แล้ง อุทกภัย ช่วยเกษตรกรไทยให้ยิ้มได้ หวานหวานสำหรับแผนการดำเนินการคัดเลือกโครงการเบื้องต้น มีการเลือกพิกัดจำนวน 3 แห่ง เพื่อนำไปดำเนินการศึกษาความเหมาะสม และประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการอาคารบังคับน้ำบ้านแม่ยะ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก พื้นที่รับประโยชน์ 32,500 ไร่ โครงการอาคารบังคับน้ำวังยางหนองขวัญ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร พื้นที่รับประโยชน์ 601,585 ไร่ และโครงการอาคารบังคับน้ำคลองกฐิน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ พื้นที่รับประโยชน์ 112,500 ไร่ โดยทั้ง 3 โครงการมีลักษณะเป็นฝายคอนกรีต พร้อมบานระบาย ทั้งนี้ โครงการอาคารบังคับน้ำในแม่น้ำปิงท้ายเขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดกำแพงเพชร คาดว่าจะต้องดูรายละเอียดทั้งหมด พอทุกอย่างผ่าน จะออกแบบให้แล้วเสร็จในปี 2565 เมื่อออกแบบเสร็จก็จะเสนอไปกระทรวงการเกษตร และพิจารณาไปยังครม.เพื่อของงบประมาณ จากนั้นจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2566 คาดว่าจะสร้างเสร็จในปี 2568 หากโครงการศึกษาความเหมาะสมและวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม อาคารบังคับน้ำในแม่น้ำปิงท้ายเขื่อนภูมิพล สามารถเดินหน้าก่อสร้างได้จนแล้วเสร็จ จะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร การอุปโภคบริโภค และควบคุมการส่งน้ำไปยังพื้นที่ชลประทานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเติมรอยยิ้มแก่เกษตรกรคนในพื้นที่ ให้มีน้ำใช้และไร้น้ำท่วมได้อย่างแท้จริง